เพจทุกท่านนะครับ วันนี้มาชมพระหลวงปู่โต๊ะในรุ่นเหรียญเสมาหลังยันตีปี 2517 นะครับ เนื้อเงินนะครับทั้ง 3 องค์เลยนะครับ โดยเนื้อเงินในรุ่นนี้นะครับ จะสร้างเพียงแค่ 500 องค์นะครับ วันนี้จะขอมา พูดในเฉพาะเนื้อเงินที่นำมาให้ชมเท่านั้นก่อนนะครับ ก็คือเนื้อเงินนะครับ จะสร้าง 500 องค์นะครับ ทั้ง 3 องค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ก็ถือว่า เป็น 3 องค์ที่มีความสวยงามมากนะครับ ก็คือครบเลยนะครับ ครบเท่าที่พบเจอในตลาดทั้ง 3 แบบเลยนะครับ เดี๋ยวจะนำมาให้ชมก็ว่าจะมีรายละเอียดแตกต่างกันเล็กน้อยอย่างไรนะครับ แต่จริงๆก็เป็นรายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมขอ present ให้กับทุกท่านทราบในเรื่องหนึ่งก่อนเผื่อบางคนมีคำถามและจะมีข้อสงสัยอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ คือในรุ่นนี้นะครับ ผมเท่าที่พบเจอเนี่ย ผมอยากจะมันมีลักษณะหลายแบบนะครับ มากกว่า1แบบนะครับ ก็คือแต่ที่ผมเจอจะมีอยู่ประมาณ3แบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะเริ่มจากอันแรกก่อนนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ก่อนนะครับ อันนี้คือเป็น หลวงปู่เต็มองค์นะครับ นั่งสมาธินะครับ โต๊ะนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ แต่สังเกตไหมครับ จะมีจุดหนึ่งที่บางคนอาจจะมีคำถามหรือสงสัย คือตรงนี้ผมจะบอกว่า พระนี่นะครับ มีลักษณะการแกะนะครับ เท่าที่ผมเจอจะมี3ลักษณะแล้วกันนะครับ อย่างนี้ครับ ตัวยันเห็นไหมครับ ถ้ามีคำถามมายันตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้จะมีลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้โค้งมาโค้งใช่ไหมครับ เฉียงมาทางนี้เห็นไหมครับองค์นี้ เหมือนข้างนี้ไหมครับ เหมือนข้างนี้ครับจะเล็กๆ ข้างนี้ก็จะยาวๆลงมา เห็นไหมครับ ข้างนี้ก็อันนี้ก็จะต่างกับนี้หน่อยหนึ่งเห็นไหมครับ แม้กระทั่งอันนี้ ก็จะต่าง คือทั้ง3อันเนี้ยจะมีความต่างกันหมดเลย คืออันนี้ก็แบบ1แบบ2แบบ3แต่ เท่าที่พบเจอจะมีพบกันทั้ง3แบบนี้ในทุกเนื้ออยู่แล้วนะครับ ก็คือก็มีมากกว่า1แบบ นะครับ ก็คือมีทั้งหมด3แบบแต่อันนี้ให้เป็นเกร็ดข้อมูลเล็กน้อยๆเผื่อมีใครมีคำถามว่าทำไมลักษณะเราเจอเนี่ย ตรงนี้บางทีเป็นแบบนี้ บางทีเป็นแบบนี้ บางทีเป็นแบบนี้ คือผมจะบอกมันมีทั้ง3แบบนี้เองครับ หรืออาจจะมีมากกว่านี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อันนี้พูดถึงกรณีที่เราอาจจะไม่พบเจอในบางแบบ แต่ถ้าที่พบเจอส่วนใหญ่จะพบเจอเป็น3ลักษณะนี้นะครับ อย่างคู่นี้ คู่นี้ คู่นี้เห็นไหมครับ มันจะไม่เหมือนกัน นะครับ ตัวอย่างอื่นเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ ก็อาจจะมีลักษณะ3แบบ ซึ่งไม่ได้มีผลต่อราคาใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่อันนี้เป็นเกร็ดข้อมูลให้ทราบ เพราะบางคนบอกซื้ออย่างนี้มา เฮ้ย ทำไมยันอันนี้เป็นแบบนี้ ไอ้แม่นี้เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นอย่างนี้ คือมันมี3ลักษณะนี่ผมให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แต่หนึ่งย้ำนะครับ ไม่มีผลต่อราคานะครับ เพราะเล่นหาตามความสวยงามแต่ละเนื้อนะครับ เนื้อไหนแพงกว่านิยมกว่าก็ตามเนื้อไปนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่ามีรู้ไว้ใช่ว่ามี3ลักษณะนะครับหรืออาจจะมีมากกว่าก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้มันจะอยู่ในพิมพ์นะครับต่อไป อันนี้เมื่อเราได้ข้อมูลเล็กๆน้อยๆตรงนี้แล้วนะครับเผื่อมีคำถามงั้นเราจะเข้าไปถึงการชมพระกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ดูจุดหนึ่งที่บางคนมีคำถาม ในเรื่องของตัวแยกบล็อกในรุ่นนี้นะครับผมพูดอย่างนี้ดีกว่าคือรุ่นนี้นะครับเอาเป็นว่าคือ พระในรุ่นนี้เนี่ย การแยกบล็อกเนี่ย ไม่ค่อยจะมีการแยกอะไรมากมายนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าพระรุ่นนี้มันสร้างน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ผมพูดในเชิง ในที่มีการพูดกันถึงในปัจจุบันนี้ ในบล็อกที่มีการพูดถึงมันในปัจจุบันนี้ที่มีการพูด เป็นที่นิยมกันก็คือเขาเรียกบล็อก3ขีดนะครับซึ่งจะมีผมให้อันนั้นเป็นถือว่าเป็นนิยมที่ยอมรับกันแล้วกันนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็คือไม่มีแยกบล็อกแล้วกัน ก็คือองค์นี้ ขีดก็อยู่ตรงนี้จะมี3ขีดนะครับ1 2 3นะครับ2องค์นี้จะไม่มีผมพูดอย่างนี้กันคือถ้ามีขีดก็จะเรียกบล็อก3ขีดกันละกัน แค่นั้นเองส่วนที่เหลือก็ตีเป็นปกติหมดนะครับซึ่งจะมีผลนิดหน่อยเท่านั้นเองไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับซึ่งในทุกเนื้อก็จะมี ทั้ง3ขีดก็มีหรือเป็นแบบไม่มีขีดก็มีนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเห็นไหมครับ นะครับนี่จะมีขีดเห็นไหมครับ1 2 3นี่นะครับเห็นไหมครับ แต่2องค์นี้จะไม่มี เห็นไหมครับไม่มี2นี้จะไม่มีเห็นไหมครับ เห็นไหมครับซึ่งในขีด3ขีดเนี่ยจะมีพบเจอกันทุกบล็อกอยู่แล้วไอ้ทุกเนื้ออยู่แล้วนะครับทุกเนื้อซึ่งก็จะไม่มีอะไร ไม่มีอะไร มากมายนะครับแต่เพียงแค่ให้รู้เป็นข้อมูลว่าที่เขาบอกในคำว่านี่3ขีดก็คือตรงนี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็ตีเป็นปกติหมดนะครับก็อยู่ที่ความสวยงามนะครับแต่ยังไงพระก็ดูที่ความสวยงามมาก่อนนะครับ3องค์นี้นำมาให้ชมนี้เป็นเนื้อเงินทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะให้ชมทีละองค์ครับผมขออนุญาตหยิบองค์แรก องค์แรกนี่นะครับสังเกตการจับพระไหมครับผมจะพยายามไม่แบลงมือเท่าไหร่เพราะว่าไม่อยากให้พระเสียผิวนะครับก็พยายามจับแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหรียญเนื้อเงินนี่ก็มีความสวยงามมากนะครับโต๊ะ เสี้ยนจะวิ่งเต็มองค์นะครับการพิจารณานะครับก็ดูความคมลึกชัดนะครับพระไม่เหรียญจะไม่บวมนะครับพระแท้เหรียญจะคมลึก ตรงนี้พิมพ์ก็เขียนว่าพระครูวิริยกิติ วัดประดู่ฉิมพีคนธนบุรีนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูด้านหลัง ก็เป็นยันตีนิสิงเหนะครับอายุครบ84 ปีขึ้น8ค่ำเดือน 4 2517นะครับ องค์นี้ที่บอกเป็นโดยที่เขาพูดกันว่าเพราะ3ขีดก็คือขีดก็อยู่ตรงนี้ นะครับ นะครับ แต่ก็ไม่ได้อยากให้ไปโฟกัสมากยังไงโฟกัสที่ความสวยงามมาก่อนนะครับ การพิจารณาด้านหลังเห็นไหมครับหูเหรียญก็จะมีการเจาะประมาณนี้นะครับมีการตะไบขอบนะครับแต่งเห็นไหมครับ แล้วจะมักจะมีเนื้อเกินตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ตะไบตะไบตะไบโอเค เหรียญที่2นะครับ เห็นไหมครับมีความสวยงาม นะครับ เหมือนกันนะครับ จมูกนี่ของหลวงปู่ในรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าสังเกตดีๆองค์พระตรงนี้จะเหมือนรุ่นแรกเลยนะครับเหมือนเหรียญรุ่นแรกปี10นะครับเหมือนถอดมาเลย ใกล้เคียงกันมาก จมูกจะเป็นแบบชมพู่นะครับจะไม่มีแบบเป็นสามเหลี่ยมแหลมแป๊บแหลมเปรี้ยวเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีโดนปากก็ประมาณนี้หน้าตาสวยงามคมลึกชัดไม่มีโดนเหรียญค่อนข้างจะสวยเสี้ยนจะมีความวิ่งเต็มองค์เลยนะครับ นี่นะครับนี่ด้านหลัง นะครับหูเหรียญก็ประมาณนี้ครับจะมีเนื้อมีขึ้นมาเกินนิดหนึ่งมีมากมีน้อยไม่เป็นไรมีไว้ก่อนได้เปรียบ มีอะไรตะไบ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 นะครับ ทีมเดียวกันหมดเดี๋ยวให้ดูองค์ครับองค์นี้มีห่วงเดิมด้วย ห่วงเดิมเนี่ยจะเป็นวงรีของเหรียญ17 18นะครับ ทั้งเสมารูปไข่ของ18 17เสมาเป็นวงรีแต่ถ้าเป็นเยนอินเดียสังเกตไหมครับจะเป็นวงกลมนี่เป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อเงิน อีกองค์เหรียญหนึ่งนะครับ นี่ครับก็มีความสวยงามเสี้ยนวิ่งเต็มองค์นะครับมีความคมลึก นะครับ เห็นไหมครับ มีเนื้อเกินมานิดนึงเห็นไหมครับ มีรอยตะไบ เหมือนเก็บตะไบ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอยตัดนะครับ เหรียญ17นี่นะครับเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เหรียญ17เนื้อเงินเนี่ยจะมีก็คือพระนี่จะเป็นรอยตัดปกตินะครับแต่มันจะมีอยู่แบบหนึ่งที่บางคนอาจจะสงสัยอันนี้ผมพูดให้ข้อมูลไปเลยทีเดียวนะครับอย่างเหรียญนี้นะครับ เหรียญเนี้ย ก็พูดง่ายคือเอาง่ายคือเป็นรอยตัดปกติแต่มันจะมีบางเหรียญที่เขามีการแต่งตะไบ รอยตัดก็ยังเห็นอยู่แต่จะเห็น ไม่ชัดมากแต่จะเห็นเป็นรอยตะไบ งั้นแปลว่าจากสองเหรียญนี้จะเป็นรอยตัดไม่มีรอยตะไบงั้นแปลว่าไม่ว่าจะเป็นแบบมีรอยตัดเห็นรอยตัดปกติหรือจะเป็นรอยตัดและมีตะไบ ก็เล่นหาเป็นปกติพบเจอเป็นปกติเล่นหาเท่ากันไม่มีอะไรเลยนะครับแต่อันนี้พูดครอบคลุมบางคนบอกเอ้ยไม่ผมเหมือนรอยตัดมีรอยตะไบก็จะเหมือนเหรียญนี้นะครับงั้นแปลว่าส่วนใหญ่พบเจอเนี่ยจะไม่ค่อยตะไบแต่ถ้ามีรอยตะไบก็เป็นปกติครับเขาเรียกเก็บตะไบ เก็บงานนะครับ ในบางเหรียญที่ไม่เรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมไม่ดูรอยตัดนะครับเพื่อนผมมี3เหรียญพอดีก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้เห็น นะครับ นี่นะครับสอง การพิจารณาพระนะครับเราต้องพิจารณารอยตัดนี้ก็ต้องพิจารณาตั้งแต่หูเหรียญลงมานะครับ สองเหรียญนี้จะเป็นรอยตัดปกติสองเหรียญนี้จะเป็นลักษณะเก็บตะไบเห็นไหมครับจะมีรอยตะไบก็คือรอยตัดเดียวกันแต่มีการเก็บตะไบสองเหรียญนี้ไม่มีการเก็บตะไบก็เป็นรอยตัดปกติเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมมีการเว้า อันนี้ก็คือตะไบทั้งองค์เลย นะครับ นะครับพิจารณานะครับก็พยายามจำรอยตัดนะครับพระมีเหรียญนะครับ นี่ครับมีการเว้า เหรียญที่มีการเก็บตะไบนะครับ มีตัวอย่างให้ดูพอดีครบ3แบบเลยนะครับ ช่วงนี้จะตัดเหมือนก็ตัดสักครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็มีใบแท่งเห็นไหมครับ นะครับ แต่ไม่ครับเหรียญนี้จะมีลักษณะตะไบ ก็คือรอยตัดเหมือนกันแต่ตะไบเก็บ เดี๋ยวพลิกให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับมีความสวยงามนะครับเห็นไหมครับ เป็นรอยตัดเห็นไหมครับ เหรียญนี้ก็เหรียญที่มีลักษณะเก็บงานตะไบนะครับ โอเคนะครับเหรียญเสมาปี17เนื้อเงินก็ มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะ ก็สรุปกันง่ายๆนะครับก็นี่นะครับถ้าเราพลิกด้านหลังมาดูนะครับเราพิจารณานะครับไม่ว่าจะเป็น แบบไหนนะครับเห็นไหมครับจะมีเนื้อเกินตรงนี้นิดนึงนะครับนิดนึงเห็นไหมครับนิดนึงเห็นไหมครับ หูเหรียญจะมีลักษณะแต่งหูแต่งขอบมีการตะไบ นะครับ เก็บงาน นะครับ แล้วก็เหรียญมีความคมลึกชัด พื้นเหรียญจะมีเส้นสาดนะครับเพราะเนื้อเงินก็จะมีความคมนะครับ ความสวยงามของเหรียญรุ่นนี้ก็ ส่วนใหญ่หน้าตาจมูกจะเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับพระเหรียญก็ดูหน้าตาเป็นสิ่งสำคัญเพราะส่วนใหญ่จมูกมักจะชอบโดนนะครับหรือว่าหน้ามีการโดนเฉาะจากการเก็บไม่ดีนะครับการพิจารณาก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องของผิวนะครับก็เป็นเรื่องที่ ต้องเป็นเรื่องผิวก็เป็นเรื่องที่ดูส่วนใหญ่ถ้าพระสวยๆบางทีจะมีคราบของเขาเรียกคราบการปั๊มเงินเขาเรียกคราบน้ำเงินคราบเงินนะครับขึ้นเป็นคราบเมือกๆเลยในยิ่งดูง่าย นะครับโอเคนะครับเหรียญ17เสมา หลังยันตีก็มีประมาณนี้เนื้อเงินนะครับสร้าง500องค์สวัสดีครับส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายนะครับมาให้ชมก่อนได้ประเมินราคากันได้นะครับโดยเข้ามาที่ค้นหา ID นะครับให้พิมพ์ ID ว่า @ นะครับ PITI แล้วก็31นะครับแล้วกดค้นหานะครับ ให้จะขึ้น หลวงปู่โต๊ะปี31ครับเพิ่มเพื่อนได้เลยครับ แล้วก็แชทได้เลยครับ